สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ เอ็มเจ Channel ค่ะ
เอ็ม เจ Channel ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้อยู่กับ เอ็ม เจ เหมียวค่ะ และก็เอ็มเจจ้าค่ะ
แล้วก็เอ็ม เจต้านะคะ เอ็ม เจ Channel ของเราสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
แหมเดินทางมาก็เรียกว่าเวลาตั้งแต่ต้นปีนี้ผ่านไปเร็วมากเลยนะ
ใช
อืมนะคะ
่
แล้วก็มีโอ้โหหลายๆเรื่องที่อยากจะเอามาคุยอ่ะแต่ก็คือ
อืม
เลือกที่เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นกระแสเรื่องใกล้ๆตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมาคุยกันก่อน
ค่ะ ไม่อยากจะให้หนักเกินไปเนาะรายการเราก็คือดูเบาๆ
อืมอืมใช่
เอาเป็นว่าสาระพอมี
อืม
ไม่ถึงกับไร้สาระซะทีเดียว
ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นสาระง่ายๆนะคะ
<laughs> อ่าๆ
เอามาคุยแฝงสาระ
อ่าเอาไปให้จำเป็นความรู้
หน่อยๆละกัน
เอาไปพูดคุยในวงข้าวได้วง
เออ ใช่
วงอาหารได้นะคะเมาท์ๆเพลินๆไป
<chuckles> ค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ
อืม
เพราะว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานเลยนะของสังคมนะคะเด็ก
ใช่ค่ะ
จะโตมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานการศึกษาที่เหมาะสมนะคะแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องว่าระบบการศึกษาไทยมันเป็นยังไงอะไรยังไง
อืม อาใช่นะคะไม่ต้องยากขนาดนั้น
เราจะมาพูดในเรื่องของอ่าแง่มุมของการทำธุรกิจโรงเรียนดีกว่าอ่ะ
ใช่แล้วคือธุรกิจนี้เนี่ย
อืม
โอ้โฮ มีเยอะมากๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนธุรกิจโรงเรียนเอกชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกชนไทย
ค่ะ อ่ะเรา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  เราลองมาแบ่งกันก่อนดีไหมอ่า
เอกชนต่างชาติ อา
มี อ่ะ เริ่มจากโรงเรียนรัฐก่อน อันนี้ก็คือเป็นขั้นพื้นฐานที่รัฐบาล
อืม ๆ ใช่
อ่า สนับสนุนให้อะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณมะเหมี่ยวบอก โรงเรียนเอกชนก็แยกออกมาอีกเป็น
อืม
โรงเรียนเอกชนธรรมดา
อา
แล้วก็โรงเรียนเอกชนอินเตอร์
ค่ะ
แล้วก็มีโรงเรียนกวดวิชา
อา
อ่า แล้วก็มี
ก็ม
โรงเรียนเสริมกิจกรรมต่างๆ
ี
ก็ต้องเรียกว่ามีมากมายหลากหลายแบบนะคะแต่วันนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือจะมาพูดถึงกลุ่มธุรกิจโรงเรียนเอกชน
อืม ใช่ อืม ใช่ คือเหมียวติดตาม เอ่อ ดารา Influencer อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ใน Instagram ไอ ไอ จีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เห็นบ่อยคุณชอบไปกดไลค์
ก็เห็นว่าเขาก็จะไป ไป คือลูกๆอ่ะ เขาก็จะไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็แบบโอ้โหเยอะมากเลย เห็นแบบฟอร์มนู้นแบบฟอร์มนี้แบบฟอร์มนั้น
ใช่อ่า
คือมีเยอะมากเลยแสดงว่า
อ่า
คือ
การเติบโตมันก็ต้องดีนะอ่า
เอ่อ อันแบบใช่ ใช่ไหมไม่งั้นมันก็จะเหมือน อ่ะ ธุรกิจโรงเรียนเอกชนในไทยมันก็มีเยอะอยู่แล้ว แต่ทำไมธุรกิจเอก เอ่อ โรงเรียนเอกชนที่เป็นนานาชาติเนี่ยซึ่งคนไทยก็เป็นคนไปลงทุนนะ
อินเตอร์อ่ะ ถูกต้องอืม
อ่า นะคะไปหาแบบระบบการศึกษาจากต่างประเทศมาเนี่ยเข้ามาสู่เมืองไทยเอ๊ะ
อ่า
ทำไมเขาถึงมีไอเดียนี้ที่มาให้กับบ้านเรามากขึ้นอืม
อืม ใช่ ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงที่เราเผชิญกับโควิด มีการปิดประเทศต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็เป็นช่วงที่ทำให้
ค่ะ
อ่า ธุรกิจโรงเรียนเอกชนเนี่ย
อืม
หายไปเยอะพอสมควรนะอ่า
อาใช่ เพราะว่า
เพราะว่า
ค่าเทอมมันก็
อะไร
สูงกว่าระดับการศึกษาพื้นฐาน
อ่าคือเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะไปจ่ายไงอ่าเขาก็จะแบบเอ๊ะเหมือนให้ออกมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีการย้ายโรงเรียนมีอะไรนะคะก็ทำให้โรงเรียนเนี่ยที่เป็นเอกชนไทยธรรมดาที่ไม่ใช่อินเตอร์นะคะก็
อ่ะถูกต้อง อืมอืมอืม ใช่ อือฮึ
หายไปเยอะพอสมควรแต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาเลยเนี่ยก็คือการฟื้นตัวของธุรกิจโรงเรียนเอกชน
ค่ะ ใช่ว่าตอนนี้นะคะ
อืม
มีการรวบรวมนะคะโรงเรียนเอกชนทุกประเภทแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะที่เป็นข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่จำนวนทั้งสิ้นนะคะ
อืม
หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด แห่งนะคะที่เป็นทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการเอกสารการศึกษาเอกชนเนี่ยนะเขารวบรวมมานะคะ
ค่ะ เอกชน ค่ะ
คือแบ่งเป็นโรงเรียนประเภทโรงเรียนสามัญศึกษาเนี่ย สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง
อืม
โรงเรียนนานาชาติ สองร้อยเจ็ด แห่งนะคะแล้วก็โรงเรียนการศึกษาเอกชนนอกระบบเนี่ยมีกว่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบสาม แห่งด้วยกันนะคะรวมๆแล้วก็ประมาณ
อืม
หมื่นห้าพัน
อู้ อืม
ทั้งประเทศนะคะ
นะคะแล้วก็ขณะที่ปีการศึกษา
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะว่าโรงเรียนเอกชนในสังกัดของสชเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแห่งที่พี่บอกไงว่ามันลดลง
ก็ลดลงไง เออ ค่ะ
ในช่วงโควิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการมาทำข้อมูลกันว่าเอ๊ะตัวเลขที่มันลดลงเนี่ยมันมันสะท้อนอะไรบ้างมันทำให้เราเห็นอะไรบ้างก็คือ
อะไร ค่ะ
เห็นคือโรงเรียนเอกชนลดลงแต
อืม่
โรงเรียนนานาชาติหรือว่า international school เนี่ยเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นโอ้นะคะเราก็เลยมีการมองไปต่อเนื่องว่าในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ธุรกิจโรงเรียนเอกชนเนี่ยจะเริ่มสดใสขึ้นมาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทางเลือกในภาพของการศึกษานะคะให้กับเด็กไทยเนี่ย
อืม ใช
เย่อะมากขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
มีข้อมูลออกมานะคะที่เรียกว่าน่าสนใจนะคะว่าแนวโน้ม
อืม
ของโรงเรียนเอกชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนะคะประเภทที่หนึ่งเลยที่เป็นบอกว่า
ค่ะ อืม
ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็อยู่รอดแน่นอนก็คือเป็นพวกโรงเรียนนานาชาติหรือว่าโรงเรียนที่สอนประมาณเป็น
ค่ะ
English Program ต่างๆสอดแทรกเข้าไปเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงใจกับกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ในสมัยนี้เนี่ยเยอะมากขึ้น
อ่า อืม ใช่เพราะว่าเราก็เปิดกว้างมีทั้งการลงทุนจากต่างชาติเข้ามามีชาวต่างชาติเข้ามาบางคนอยู่ยาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่
จะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนประเภทนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็น
อา
English Program ก็คือใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
อืม มันเป็นเหมือน bilingual หรือเปล่าคะหรือยังไง
อ่าอันนี้น่าจะเป็นลักษณะของ
อาไม่ใช่
เหมือนเป็น English Program ก็คือสอนเรื่องราวต่างๆก็คือใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดแหละแล้วมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่เขาบอกว่าก็อันนี้ก็น่าจะน่าจะไปได้เหมือนกันก็คือเป็น
English Program เลย อื อๆๆๆๆ
เขาเรียกว่าอะไร trilingual ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ
อา ใช่ ๆ
นอกจาก base แล้วก็คือ สองสาม ภาษาก็คืออาจจะมีภาษาไทยที่เป็นฐาน
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
แล้วก็อังกฤษที่เป็น main หลัก แล้วเขาก็จะสอดแทรกเข้ามาอย่างเช่น
อืม
สมมติโรงเรียนนานาชาติฝรั่งเศสอ่าเขาก็จะมีไทย
อืม ภาษาอังกฤษ
มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสแต่เป็น
ภาษาฝรั่งเศส
main หลักเขาก็คงใช้อังกฤษกับฝรั่งเศสแล้วก็
อืมคืออย่างปี เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย English Program ก็อยู่ที่เท่าไรล่ะ
อืม
สองร้อยสามสิบหก แห่ง
อืม
นะคะ โอกาสในการเติบโตก็จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นมี สองร้อยเจ็ด แห่ง แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะ
อ่าก็เพิ่มขึ้นมาอ่าใช่
ขนาดโควิดเห็นไหม แล้วก็ที่มีแนวโน้มว่าจะเติบโตมากขึ้นอีกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นที่น่าจับตาว่า เอ๊ะ เราจะมีเอ่อ
อืม
โรงเรียนนานาชาติในลักษณะของโปรแกรมจากประเทศไหนเข้ามา เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ย โอเค ระบบการศึกษาของอเม สหรัฐอเมริกานะคะหลักๆ
อ่าหลักๆหลักๆอืม
แล้วก็อังกฤษนะคะที่เป็นหลักๆ
อ่า
แล้วก็ยังมี
ค่ะ
มีอะไรอะ มี Australian ไหม มี
เขาก็จะอิงกับระบบอังกฤษปะก็คล้ายๆคล้ายๆกับอังกฤษนะแต่ว่าเขาก็จะแยกออกมาเป็น
มี ไปอา ๆใช่ ค่ะ
Australian International School อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่เห็นนะที่จำได้ก็จะมีฝรั่งเศสเนี่ยแหละ
อื ม อืม
เอ่อโรงเรียนนานาชาติฝรั่งเศสอ่าก็จะมีแล้วก็
อาฝรั่งเศสค่ะ อา
ถ้าให้คุณแม่นั่งนึกเนี่ยคุณแม่ก็จะนึกไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนเพราะว่าตอนที่หาโรงเรียนให้ลูกเนี่ยก็จะเนี่ยแหละก็จะแบบเข้าไป
มียิ อืม ค่ะ
search ดูข้อมูลว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ย พื้นฐานหรือว่าโครงสร้างการศึกษาหรือว่าหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าพอไประดับชั้นปลายๆเนี่ยมันจะมันจะเริ่มต่างกันนิดหน่อยแล้วระหว่าง
อืม อืม อือฮึ
ระบบสหรัฐแล้วก็ระบบของอังกฤษ
อังกฤษอา
อ่า
ใช่แล้วเพราะว่าจริง
อันนี้ก็
ๆ เราก็เคยพูดถึงเล็ก เล็กน้อยเหมือนกันตอนพูดถึง Ivy League อะไรตอนนั้นนะคะ
อ่า อ่าอ่าตอนนั้นมันก็จะมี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 เรื่องราวแต่แต่เพราะว่ามันจะมันจะเป็นคาบเกี่ยวระหว่าง
อา ใช่
high school เนาะแล้วก็เพื่อที่จะไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ
อา ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ และนอกเหนือจากโรงเรียนนานาชาติที่จะเป็นที่นิยมแล้วนะคะเขาบอกว่าจะเป็นโรงเรียนที่เนี่ยแหละค่ะ
อ่า อืม
เปิด สอง สองสาม ภาษาอย่างที่
อ่า
อ่าคุณจ้าบอกไปนะคะว่าเป็นทั้งไทย อังกฤษ มีจีน มีญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่าใช่
เพราะว่าต้องยอมรับว่าต่างชาติเนี่ยก็เดินทางเข้ามาอยู่ในเมืองไทยก็เยอะมาก
อืม
ๆ นะคะ แล้วก็เขาก็ต้องมากันทั้งครอบครัวนะคะ บางทีก็ต้องเนี่ยแหละค่ะ นอกเหนือจากให้ เอ่อ ชาวต่างชาตินะเข้ามาเรียนใน
ค่ะ
เมืองไทยแล้วนะคะ คนไทยก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะในการที่จะเข้าไปโรงเรียนต่างๆใช
อืมเขาบอกว่ารายได้เริ่มกลับมาไงเริ่มไปส่งส่งส่งลูกก่ลับไปเรียนอินเตอร์ได้แล้ว <chuckles> ค่ะ
อา ถูกต้องนะคะ แล้วก็คือบางโรงเรียนนี่ก็รับจำนวนจำกัดนะแล้วก็ไม่ได้เข้าง่าย
อ่า ต้องไปต่อแขต่อต่อคิวต่อคิวต่อแถวนะคะมี
ๆนะ อืมต่อคิวนะคะตั้งแต่อืมเล็ก ๆ เลย
สอบลูกแล้วมีสอบพ่อแม่ด้วยนะอ่านะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีระบบการศึกษาเยอะแยะมากมายมอนเตสซอรี่บ้างนะคะมีแบบ
อา ประมาณนี้ ค่ะ อื ม
learning base คือให้เด็กเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้อยากเรียนอะไรอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายแต่ก็คือ
อา ใช่ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจที่ถ้า เป็นลักษณะของเอ่อเป็นอินเตอร์อ่ะมีมีมีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ดูแนวโน้มแล้วน่าจะน่าจะไปได้ดีอืม
ค่ะ เออ ไปได้ดี นะคะเพราะว่าแหมเป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่คนเนาะอา ก็อยากจะส่งให้ลูกเนี่ยได้ไป
อืม
Go Inter นะคะ
อ่า
ไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ เป็นความฝันสูงสุดของคุณพ่อคุณแม่ในหลาย
ถูก
ๆ คนนะคะ
ต้อง
แล้วก็แหมต่อไปเราก็ต้องใช้ภาษาเนี่ยเป็นจุดหลักนะคะคืออาจจะเป็นภาษาที่สองที่เราต้อง fluent มากขึ้นน่ะอืม
อืม ถึงแม้ถึงแม้ว่าเรา ถึงแม้ว่าเราจะมีวุ้นแปลภาษาแล้วก็ตามแต่ว่าวุ้นแปลภาษาบางทีก็ช่วยเราไม่ค่อยได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของภาษาก็ถือว่าอ่าสำคัญที่สุดไหมก็ไม่ได้สำคัญที่สุดนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถ้ามีติดตัวเนี่ยก็จะ
<chuckles> ใช่ อื ม อืม ใช่ ก็จะสร้างโอกาสนะให้กับเด็กนะคะ
อ่าถูกต้อง
ลูก ๆหลาน
อ่า
ๆ ของเราในอนาคตได้นะคะ
อ่าวันนี้เรายังมีมาตบท้ายอีกนิดนึง
เออ ใช่
เรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยแหละค่ะก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็เอ๊ะแบบจะให้ลูกเรียนอะไรดีนะแบบจะอินเตอร์อินเตอร์ระดับไหนหรือว่าถ้าไม่ไม่ไปอินเตอร์ซะเต็มตัวเป็นแค่
ค่ะ อืม อืม
หลักสูตรไทยแต่เป็น English Program ดีไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็จะมีการรวบรวมข้อมูลมาขออนุญาตเป็นอ่าในมุมของโรงเรียน International School ละกันอ่า
ใช่แล้วนะคะ คือไปเห็นมาแล้วแบบโอ้โฮ
อุ๊ย
มัน
อุ๊ยแบบ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วด้วย
ลองต้องร้องอุ๊ยแบบพี่หนุ่มปะอุ๊ย
อุ๊ย
<chuckles>
<chuckles> ไม่ได้แบบนะ ไม่ได้ เอ่อ น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ แต่ก็น่าตกใจว่า แหม มันก็
ก็เหมือนที่เราเคยคุยกันเรื่องเลี้ยงลูกคนหนึ่งไง่ว่าต้องใช้ค่าค่าใช้จ่ายแค่ไหน
คุยใช ค่าใช้จ่ายแค่ไหนต้องเตรียมเอาไว้แค่ไหนนะคะ
เราไล่จากข้างล่างขึ้นมาไหมเราจะได้ไป
ได้เลย
ปะที่อันดับหนึ่ง
สูงสุดนะคะที่รวบรวมมาล่าสุดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นค่าเทอมนะคะ ในปีการศึกษา สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็คือในช่วงเกรด
อืม
สิบสอง หรือว่า Year สิบสาม เพราะว่า เอ่อ ระบบการศึกษาของสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ
อ่าอ่าก็จะไม่เหมือนกันอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นตัวเลขอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นปีการศึกษาที่แล้วเพราะถ้าปีการศึกษานี้
อา อา ล่าสุดนี้
ล่าสุดที่จะเริ่มในปีนี้ก็จะเป็น สองพันยี่สิบสี่ ถึงสองพันยี่สิบห้าอันนี้คือปีการศึกษาที่กำลัง
ค่ะสองพันยี่สิบห้า
ongoing อยู่
ใช่
นะ
นะคะ
อ่ะมาดูกันอันดับที่สิบ
อา เป็น
โรงเรียนบางกอกพัฒนา
บางกอกพัฒนาอืม
อ่านะคะสนนราคาที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเตรียมสตางค์เอาไว้ในกระเป๋าเลยก็คือ เก้าแสนห้าพันสามร้อย บาทต่อป
ต่อปี
ี
นะ อันดับต่อไปนะคะ เป็นโรงเรียน Della British School นะคะ
อันนี้ก็เป็นหลักสูตรอังกฤษเนาะอ่า
อาใช่นะคะ อยู่ที่ปีละ เก้าแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาทค่ะ อืม
กระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึง อันดับที่ แปด นะคะ เป็น Wellington College International School Bangkok นะคะ อันนี้อยู่เส้น
ค่ะ ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์อ่า
อันนี้กุ๊บกิ๊บ เอ๊ะ ใช่ไหม
ลูกของแบบเนาะย้ายยัง
อ๋อ เขาเขาย้ายไปแล้ว ย้ายแล้ว ย้ายแล้วอา
อ่านะคะอันนี้ เก้าแสนสี่หมื่น บาท
อา ใช่
ถัดขึ้นมาอันดับที่ เจ็ด Brighton College Bangkok นะคะอันนี้ก็เป็นโรงเรียนเชนเหมือนกันมาจากประเทศอังกฤษนะคะ
ค่ะ College Bangkok นะคะ ค่ะ อืม
ออยู่ที่ เก้าแสนหก หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ไบรตันกับเวลลิงตันอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ อืมนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีที่อันดับที่
ค่ะ
หก นะคะ เป็น Basis International School Bangkok นะคะ ราคาค่าเทอมทั้งปีเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อืม
บาทค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นหน้าใหม่ที่เข้ามานะคะ
อืม ๆ ๆใช่
อยู่แถวพระรามสองอ่าเขาก็จะมีหลักสูตรที่เขาบอกว่า
ใช่อยู่โซนนู้น
เออ ดิฉันเพิ่งจะเข้าไปอ่านมาเหมือนกัน
อื
เพราะว่าพอ
ม ๆ ๆ
พอ พอเห็นอันนี้แหละก็เลยเข้าไป search ดูว่า เอ๊ะ ไม่เคยได้ยินชื่อโรงเรียนนี้มาก่อน อ๋อปรากฏว่าเขาก็เพิ่ง
อืม
เพิ่งจะเริ่มพัฒนาโรงเรียนขึ้นมา
ค่ะ
ไปอันดับที่ห้า
อาอันดับที่ ห้า อันนี้คุ้นหู
Harrow International School นะคะ
แหม
เก้าแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท นี้ก็เป็นโรงเรียนจากอังกฤษเหมือนกัน Harrow
ใช่แล้วค่ะ โอ้โฮนี่ลูก
ค่ะ
เอ่อ ดารานักแสดงเรียนเยอะเลยนะคะที่นี่นะคะอันดับที่
อ่า ค่ะ
สี่ นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ในระบบอังกฤษนะคะสำหรับ
ค่ะ
King College International School Bangkok นะคะ
อ่า
ราคาค่าเทอมต่อปีอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
อ่า ตั้งแต่อันดับที่สี่ไล่ลงไปจนถึงอันดับที่สิบยังอยู่ในหลัก
อืม
เก้าแสน อยู่นะคะ
ยังอยู่ที่ หก หลัก
อ่า ยังอยู่ที่หกหลัก
อา <chuckles>
สามอันดับแรกเนี่ยเราจะขึ้นไปแตะที่เจ็ดหลักแล้วค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อันดับที่สามเลยเนี่ยก็คือ เอ็น ไอ เอส นะคะ International School อยู่ตรง
ค่ะ
อ่า อโศกอืม
อโศก อา
นะคะ อันนี้ หนึ่งล้านสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เราต้องอ่านช้าๆ
อืม
เพราะว่าเรากลัวนับผิด
ผิด อาเดี๋ยวจะตกใจไปกว่านี้นะคะโอ้โฮ
อืม เออ ค่ะ
นะคะ ก็ขึ้นหลักล้านขึ้นมานะคะ
อืม
ปริ่ม ๆ นะคะ
อ่า
ต่อไปที่อันดับที่ สอง นะคะ นั่นก็คือ
ค่ะ
International School Bangkok นะคะ
School of Bangkok อ่า
หรือว่า ไอ เอส บี
อ่า ก็มี อันนี้ก็มีลูกของดาราเรียนอยู่หลายท่านเหมือนกันนะคะ
นะ อาใช่แล้วนะคะ
อยู่ย่านแจ้งวัฒนะ
หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอันนี้ต่อปีต่อคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีลูกสองคนก็คูณเข้าไป
อื้อฮือ
สามคนก็คูณเข้าไป
อา
อ่า นะ
นะ
และอันดับที่หนึ่งนะคะในการ
โอ้โฮ
ไปรวบรวมข้อมูลมาเนี่ย ก็คือโรงเรียน
ค่ะ
Shrewsbury International School Bangkok นะคะ Shrewsbury นี่ก็
โอ้ มีหลายสาขามาก
มีที่ อ่า ตรงเจริญกรุงติดริมแม่นำ
เอ่อติดแม่น้้ำค่ะ
แล้วก็มีที่พระรามเก้าอ่า
อาใช่นะคะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรอังกฤษเหมือนกัน
ค่ะ
ตัวเลขไปหยุดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันสี่ร้อย บาท
อ้อ
โอ้ย หงายหลังแป๊บหนึ่ง
จะเป็นลมแพล้บนะคะสำหรับ
เออ
เอ่อ คนที่อยากจะ อ่า
อ่า
ส่งลูกไปเรียน เอ่อ ต่างประเทศ
อืม
หรืออะไรอย่างงี้ บางคนเขาก็ปูทางประมาณแบบนี้มาก่อน
จริงๆก็ พูดถึงถ้าส่งไป boarding school เมืองนอกก็พอๆกันนะเออ
ก็พอ ๆกัน พอ ๆ กัน เพราะว่า Boarding School ก็คืออยู่ในโรงเรียนเลยไง
อ่า
ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้น
เออแต่ว่าก็จะ ถ้ามันเด็กมากก็ก็จะมีความคิดถึง่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอ่ะ
ถ้ามันเด็กอ่าใช ใช่นะคะก็เอามาพูดถึงนะคะสำหรับธุรกิจเอกชนนะคะ ที่เป็นธุรกิจโรงเรียนนะคะเอกชน
อ่า
แล้วก็โดยเฉพาะโรงเรียนนานาชาติ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแบบ เออ ถูกแล้วจะไม่ดีนะ เออคือมันระบบการศึกษามันก็เขาก็จะมีหลักสูตรอยู่แล้วว่าเขาจะสอนอะไรบ้าง
อือ ๆ ๆ ใช่
อันนี้ก็คืออยู่ที่
ค่ะ
จริตหรือว่าอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนน่ะนะคะว่าเอออยากจะให้ลูกเรียนไปในทางไหนส่งเสริมกันไปในทางไหนซึ่งแต่ละแบบเนี่ยไม่ได้บอกว่าอันไหนดีหรืออันไหนไม่ดีเราแค่นำเสนอในมุมว่าอ่ะในแง่ของ
อืม ธุรกิจนี้อืม
สิ่งที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยมันเท่าไหร่ตรงเอ่อโรงเรียนนานาชาติเองเราอาจอาจจะต้องยอมรับในเรื่องของ facility เขาอาจจะ
อาใช่
ให้ได้มากกว่าเพราะว่าเขาเก็บมากกว่าไงอ่า
อืม อาใช่นะคะ ก็เป็นภาพที่ให้เห็นนะคะว่ามันยังเติบโต
อืม อืม ค่ะ
ยังมีทางเลือกได้อีกเยอะนะคะแล้ว
ใช่
บ้านเราก็โชคดีแหละนะคะที่
ค่ะ
เอ่อ ระบบการศึกษาหรือว่าเหมือนโรงเรียนที่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาก็สนใจที่จะมาลงทุนใช
อ่า มีโอกาสมีโอกาสใน่การลงทุนนะคะแล้วเดี๋ยวนี้มีเรียนเป็น
นะคะ อืม
home school อีกอ่ะ
อือ ๆๆ
อ่าอันนั้นก็น่าสนใจเพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะให้ลูกเรียน home school ดีไหมอยู่แบบใกล้ตัวเราก็จะแบบ
อืม ใช่ค่ะ
เออมีอะไรคอยชี้แนะแล้วก็ถ้าเกิดจะเป็นกิจกรรมนอกเหนือจากการเรียนการสอนก็พาลูกไปทำกิจกรรมในที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ยก็เป็นทางเลือกนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางในการทำธุรกิจแล้วก็มองหาโรงเรียนให้ลูกๆนะคะก็
อืม ค่ะ
วันนี้นำหยิบยกมาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ ใน อี พีนี้ของ
ค่ะ
MJ Channel นะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามแต่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ อืม
อยากจะให้เราไปคุยกันในเรื่องไหนนะคะ
ค่ะ
ก็ส่ง feedback กันเข้ามาละกันนะคะตามช่องทางต่างๆของเรานะคะ
อืม ได้ค่ะ
ทั้ง เอ่อ YouTube ค่ะ
อืม
Facebook Page นะคะ แล้วก็ ไอ จี รวมถึง TikTok กันด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ก็เวลาของรายการ MJ Channel หมดลงแล้วนะคะคุณมะเหมี่ยวค่ะดิฉันจ้าแล้วก็รวมไปถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Arriba. Spanglish.